สำหรับคันนี้นะคะเป็น Ford Ranger Dbl xls ค่ะ มาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มเดี๋ยวเนพาชมนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเนแต่งเป็น wrap สติกเกอร์รอบคันเป็นสี grey นั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะสติกเกอร์เนี่ยใช้อายุการใช้งาน 5 ปีนะคะ รับประกัน 3 ปีด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของชุดแต่งต่างๆนะคะ เริ่มจากด้านหน้า ที่ฝากระโปรงนะคะเนติดอะคริลิกคำว่า Ranger ให้นะคะ แบบนี้เลยนี่ แล้วก็กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า random นะคะ พร้อมไฟ T-bar ไฟ LED 3 จุดแบบนี้นะ สีดำเงา มี ม้ามัสแตงเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่าสติกเกอร์นะคะ เลือกสีได้นะคะ ดีไซน์สีออกมาได้นะคะ ลูกค้าชอบสีไหน request มาได้เลยเนจัดให้นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ก็ติด อันนี้จะเป็นครอบนะคะครอบไฟหน้าเราติดเป็นสีดำเงา นี่ค่ะ พร้อมโลโก้ Ranger แบบนี้ ตัวไฟนะคะ ไฟเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ เป็นงานไฟออโต้แล้วนะคะ เป็นทรง C-clamp นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยสำหรับคันนี้นะ สำหรับด้านล่างค่ะ เนะแต่งเป็น งานวิกเตอร์นะคะสำหรับกันชนด้านหน้าเป็นชุดวิกเตอร์ติดไปกับตัวรถใช้กันชนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการ แกะของเดิมออกนะคะนี่เลยค่ะ สีเทาตัดกับสีดำแบบนี้ดีไซน์สวยลงตัวมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 160 แรงม้าและ 170 แรงม้า และยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดด้วยนั่นเองค่ะสำหรับด้านข้างติดตั้งคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้องานของวิกเตอร์สีดำเงาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นมีเว้าเป็นรูปฟันเฟืองให้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้จัดทรงยก 2 นิ้วพร้อมกับใส่ปีกนกเป็นงานออปชั่นด้วยนะคะ เพื่อปรับองศาในการ ขับขี่ ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับล้อนะคะ วันนี้นะคะเปลี่ยนนะคะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะคะนี่ รัดด้วยยางนะคะ อันนี้จะเป็นยางดีเซนตินะคะ ใส่ซีรีส์ 27555R20 นะคะกำลังดีลงตัวมากๆเลยล้อแม็กสามารถเลือกสีได้ลูกค้าก็จะ request เลือกเป็นสีดำตัดกับสีแดงดูสวยงามมากเลยค่ะ สำหรับด้านข้างค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ เป็นกราบข้างนะคะ สีดำเงาแบบนี้ติดไปกับประตูรถนะคะ เป็นงานของวิกเตอร์ด้วย นี่เลยค่ะ รอบๆคันไปดูกันเลยค่ะ คันนี้เนะใส่สติกเกอร์นะคะ ดีไซน์เป็นคำว่า Raptor สีส้มด้านหลังให้ด้วยนะคะ เพื่อให้รถดูมีมิติมากขึ้นสำหรับด้านท้ายคันนี้เนะใส่เป็นเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED Full LED ด้วยนั่นเองท้ายนะ เป็นครอบกระบะท้ายสีดำตัดกับสีดำเงาค่ะ คันนี้ Ranger เรามี กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เว้าอยู่ที่โลโก้ของคำว่า Ford ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังติดตั้งอะคริลิกคำว่า Ranger ด้านท้ายนะคะ เพื่อให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นสำหรับกันชนค่ะ ใช้เป็นกันชนเดิมนะนี่ ใช้เป็นกันชนเดิมค่ะ ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ดูรอบๆคันเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ดู Ford Ranger 4 ประตูคันนี้นะคะ สามารถสอบถามเนะมาที่ 0839825161 ค่ะ ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ จองออนไลน์ปลอดภัย 100%สำหรับโชว์รูมเนะอยู่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านมีบริการจัดส่งให้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ